สวัสดีครับ พี่น้องครับ
โอ้ยมันมาได้ยิน
<laughs> ว่ากับนักข่าวด้วยที่ <laughs> บอสโจนะครับ
ไทยรัฐอมรินทร์อีก
อ่า เอาเสร็จเสร็จกล่องบอม นะครับ โอ้ยกล่องก็เป็นแนวนี้เนาะพี่น้องนะฮะเอาเสร็จไหม อืม บอสโจครับพูดแล้วนะนะครับเล่าได้เฮ็ดคลิปลงเนาะ อยู่ทางเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จครับ
ป้าที่แสนหกเนาะ
บาดพี่น้อง ในความสนใจ อ่านะครับ การในเรื่องของที่ว่า น้องอุ๋งอิ๋งเนาะอีหลาเป็นหยังคือบ่ได้ไปเที่ยวฮ่องกงนำ นะครับ อ่าอีหลาเป็นหยังคือบ่ได้ไปเที่ยวฮ่องกงนำ กะเป็นด้วยที่ว่าใกล้วันเกิดแล้วนะใกล้วันเกิดเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิ เตรียม นะครับจัดนั่นนี่ประกอบกับแม่หน่อยครับ อ่าร่างกายก็บ่ค่อยสุขภาพเนาะนะครับก็เลยว่าอ่ะ
โอ้ ขี่นกโอ้ตกปีปี
เมื่อมันขี้ๆแล้วโอ้ยคายอ้อได้นี่ ขี่นกแม่ อ่า เดี๋ยวผมกาสินำคลิป นะครับที่บอสโจเล่าได้เว้าแล้วก็บันทึกลงที่เพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จนะครับพี่น้องเด้อนะครับเราได้ลงไว้ว่าเพราะอะไรเป็นหยัง อ่าแม่หน่อยกับอีหลานะครับอ่าครอบครัวอีหลาคือบ่ได้ไป เที่ยวนำอ่านะครับ การเนื่องด้วยนั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะอย่าให้มีดราม่าเด้นะครับเพิ่นก็บอกไว้ เออ เบิ่งแย่งกันครับพี่น้องครับอืมเราวันที่สิบสามนี่นะครับ อย่าปากแห้งเดี๋ยวสิพาบอสโจสิมีหยังเซอร์ไพรส์อีหลา อ่านะครับมีแน่นอนแหละอีหลาเฮาอ่ะนะแม่นบ่ล่ะ เออไม่พลาดอยู่แล้ว อืมหายคนนักข่าวไหม <laughs> โอ้ย นะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังสิเข้ากทมแล้วครับพี่น้องโอ้ยฝนตกตลอดทางนะครับ ไปพักอยู่ กรุงเทพก่อนจะออกเดินทางพุ่นละแต่เช้านะครับเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับพบพ้อกะถ่ายรูปกันได้ครับช่วงก่อนเที่ยงเช้าแน่อยู่ดอกครับประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่ละ ที่ออกเดินทางนะครับอืม ไปพบพ้อกันกะทักทายกันได้เด้อนะครับถ่ายรูป ลำเพลินลำแพนนะผลเป็นตาหักคนอยู่ในรถ เออ อืม ทีเดียวครับรถครับ อืม โอ้ บรรยากาศ ปั๊มได้นี่ ข้าว ข้าวแกง กิโลร้อย กอหม้อร้อยครับ ปั๊มใหญ่มากปั๊มนี้ เลยปากช่องมาคราวหนึ่งแล้วนะครับ คุณหลักก็สิฮอดดึกเติบอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ผมเบาอยู่นี่ก็ จักโมงแล้วนี่ สองทุ่มนะครับสองทุ่มสามสิบแปดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรก ของผมด้วยกันครับ ที่ได้ <coughs> บินลัดฟ้า ไปต่างประเทศมันเว้าถึงขึ้นเครื่อง เนี่ยเคยอยู่ดอกครับเขาเรียกอากาศยานอืมเคยขึ้นนึกฮอดฮ้อฮอดหยังบุญละนะครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ไปเที่ยวต่างประเทศ นะครับ ไม่เคยทำพาสปอร์ตนี่ทำพาสปอร์ตครั้งแรกนะครับ บ่ค่อยไปหยังวันนี้บ่มีเงินครับอืมบ่มีเงินล่ะก็โอ๊ย ความคิดเท่าเนาะแม่นบ่ล่ะ เออ เอาจำนี่ก็พอละว่าซั่นเอามาแล้วหรือโอ้ ตายตายนักข่าวขึ้นรถบ่ทันบาดนี้
มีหลอดอีกบ่ยาย
เออ ลำแพนเขาชอบทำเสียงไข่เอ้ยทำเสียงไก่ไก่ร้องยังไงนะ ฟังฟังพี่น้องฟังเสียงไก่ <laughs> ไก่ร้องยังไงนะอูด ไก่ร้องไง ไก่ร้อง ไก่ร้องไงนะ โอ้อันนั้นหมู เอ๊ะเอ๊ะ ไก่ร้องไง
เหม็นเหม็นน่ะ
เมื่อวานไก่ร้องไงนะ
เลยคนออดิชั่น
อืม พี่น้องครับกำลังเดินทาง ว้ายมืดครึมดี เนี่ย ตัวเบิ่งมากันนะเพิ่นสิเปิดออดิชั่นหยังสิอ่านนี่พี่น้องฟังในคลิปพอดีโทรศัพท์มือ อ่า อืมคายอ้อหรือใครอ้อ เฟซบอดไหม ปวด <laughs> นี่ครับพี่น้องครับมีข่าวประชาสัมพันธ์พร้อม นะครับ เนี่ย โอ้ตาลาย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดรับศิลปินใหม่พร้อมออดิชั่นที่อาณาจักรสาวน้อยวันที่สิบหกกรกฎาคมครับพี่น้องครับ ใครจะร่วมเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้นะครับไลฟ์สดคนชมทั่วโลกครับสิบห้าถึงสามสิบห้าปีครับสนใจสมัครไปเลยเฟซคู่ไก่ครับอ่า แล้วก็คู่ปอแล้วก็ครูเอสามท่านนะครับพี่น้องครับอ่ามันจะได้ง่ายนะครับส่วนเรื่องนี้เนาะนะครับสำหรับส่วน อ่า มันสิไวนะครับไวก็ทักมาหาบอสโจเลยเพราะว่า เราก็มีการติดต่อประสานในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับมันก็เสียในซ่านะครับทักไปหาคู่ไก่คู่ปอคู่เอได้เลยครับเรื่องนี้ครับ นะวันที่สิบหกนะครับพี่น้องครับแฟนๆนะครับผู้ใดจะมาเดินตามหาความฝันกันมาออดิชั่นได้เลยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้นะเปิดรับศิลปินใหม่ครับ สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี อ่า นะครับ อ่า นี่แล้วก็ใช่ละ ในส่วนของเดี๋ยว ผมสิเปิดคลิปให้เบิ่งเนาะ คลิปที่เล่าอันนี้นะครับ เปิดให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หนุ่มโจสาวน้อยหาพาเสด็จอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตู้คันนี้ ความรู้สึกจาก
นี่ครับ
ใครไปบ้างนะครับ กับรถตู้คันนี้
นี่พี่น้อง
น้องลำเพลินน้องยูทูบ
แม่จ๋า
แล้วก็น้องลำเพนอยู่ไหนลำเพน
จะแพนมาด้วยไหมนะ
เอ้า ลำเพน
กินตลอดค่ะ
เสียงไก่ร้องยังไงนะเสียงไก่
เอา
เอาอุ้ย
เอา
เอาอย่างนั้นเว้ยเว้ยเว้ยตามมาหยอดครับผมนะครับ
เอา
ไปประมาณสามสิบกว่าชีวิตนะครับ หลายๆคนไปรอแล้วนะครับ
โอ้ไก่ยังร้องอยู่เลย
อ่า
ไก่ยังร้องหน้ารถอยู่เลยอูดอูด
พรุ่งนี้บินสี่โมงเช้านะครับ เจอกันนะครับแฟนๆฮ่องกงครับ เจอกันนะครับจะไปเกาลงเสงนะจะไปเกาลงเสงพอกันนะพี่น้องคนไทยเฮาอยู่สวนหน่อยนะไปพอกันนะครับไปพอกันครับไปกินทับปิโลอ่า จะไปยับชานะครับอ๋อพี่แสบเนาะ
อ่า
พอกันนะครับ
นี่ครับ
พี่น้องฮ่องกงครับลำเพลินลำเพน
เนี่ยไปแล้วรีบไปรีบไป
ฮ่องกงนะครับ
ไปอยู่ช่วงท้าย
นะครับมันช่วงใกล้วันเกิดเพิ่น
ๆนี่นี่นี่ครับ
นะครับโอ้
ไปแม่ไปตัว
อ่ะโอเคครับพอกันนะครับพี่น้องฮ่องกงครับ
อ่า สวัสดีครับ
หลายคนถามมาอยู่ครับว่าเป็นหยังยีหลาอุ๋งอิ๋งคือบ่ได้ไปน้ำหมู่เนาะก็คือนะครับมันช่วงใกล้วันเกิดเพิ่นนะครับกับแม่หน่อยร่างกายบ่สบายมาไหนเนาะแล้วอีหลาก็อยู่บ้านนะครับ
อ่า อืม
เตรียมงานวันเกิดนะครับแล้วก็ทั้งอันเมืองแย่งกันนะครับท่านนั้นแม่หน่อยก็บ่สบายปานใดครับแล้วก็ในส่วนวันเกิดในวันที่สิบสามนะครับ เป็นนโยบายของครอบครัวแม่หน่อยเพิ่นก็สิทำบุญเอ่อจัดงานนะครับอยู่บ้านนะครับ
อ่า
แม่หน่อยเพิ่นก็อยากไปทำบุญเก้าวัดนะครับแล้วก็เป็นการทำบุญธรรมดาเรียบๆนะครับเอาพอกันนะครับพี่น้องคนไทย
อ่ะ
แฟนๆสาวน้อยไปบ้านแม่ง
นั่นแหละครับพี่น้องครับ เนาะก็เข้าใจตามนี้นะครับบอสโจกับเราแล้วเนาะขอบพระคุณแฟนๆครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่ครับ ขอให้ผมเดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ เอกเอกเออ